ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสปอยลีกต่อไปดีกว่านะครับผม ที่กำลังจะเข้ามาในสัปดาห์นี้นะ ก็ลีกต่อไปก็จะเป็นนี่ครับลีกนี้นะ Ligue หนึ่งนะครับผม Ligue หนึ่งฝรั่งเศสนั่นเองเนาะ ก็ข้อมูลก็เหมือนเดิมนะครับ เอามาจากภาคหลักนะครับผม ที่เขาได้ปล่อยตัวนักเตะออกมาแล้วนะ เออจริงๆก็เขาอัพเข้าไปแล้วแหละในเกมฟีฟ่าภาคหลักอ่ะ ก็เดี๋ยวจะเอามาอ้างอิงข้อมูลแล้วกันนะครับผม ลีกที่ผ่านๆมาเนี่ยทั้งชุมชนพรีเมียร์ลีกบุนเดสลาลิก้านะครับ มันเหมือนฟีฟ่าภาคหลักเป๊ะเลยนะครับ ที่เอาเข้ามาใน FIFA MOBILE เนี่ย ก็เลยเอามาอ้างอิงนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่งั้นไม่เสียเวลานะครับผม ก็นี่เลยนะครับผม เป็นโฉมหน้าที่เขาประกาศออกมา สิบเอ็ด ตัวนะครับผม ซึ่งมันไม่ได้มีแค่นี้หรอก อาจจะดูแค่นี้ก่อนแล้วกัน มีอะไรบ้าง โกอ่ะ เป็นชื่อตัวอะไรเนี่ย แซมบ้าปะ ผมไม่รู้จักหรอกไอ้เหี้ยตัวเนี้ย อ่ะมีมาควินยอสนะครับ มีบีดีน่าปะ น่าจะอ่านชื่ออย่างงี้มั้ง ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ ผมไม่รู้จักนะครับ แล้วก็อาร์เมนเดส โฟฟาน่านะครับ เวอร์ติ เดวิดนะครับ เมสซี่ เอ็มบัปเป้ ลากาแซกนะครับ แล้วก็เบนเยนเดอร์นะครับผม อันนี้ สิบเอ็ด ตัวตรงนี้นะ มีเท่านี้นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆแล้วเราจะไม่เห็นตัวหนึ่งนะ ขาประจำอะผมขอเรียกว่าขาประจำดีกว่าของลีกนี้เลยนะ ที่ทุกกิจกรรมจะมา ทุกคนรู้ไหมคือตัวอะไร อ่า ลองตอบ คอมเมนต์ตอบผมนะ เออ ถ้ารู้นะ เดี๋ยวผมค่อยบอกนะครับผมว่าตัวอะไรขาประจำที่ไม่มาในลีกนี้นะครับผม ก็ยังไม่หมดนะครับผมสำหรับนักเตะที่จะมาเนี่ย ไอ้สิบเอ็ด ตัวเมื่อกี้เขาแค่จัดมาเป็นทีมให้ดูเฉยๆนะ ที่จริงก็มีทั้งหมดเท่านี้นะครับผมเนี่ยตามภาพนี้เลยนะ ที่มีเพิ่มเติมมาก็ตัวข้างล่างๆอะครับ เออ ที่ต่อจากโฟฟาน่าไปอีกเนี่ย แล้วก็มี ที โอ ที เอส Moment ด้วยนะ มีซันเชสด้วยนะครับผม ซิโซโก้อันนี้ ที่เพิ่มเติมมาใน ที โอ ที เอส Moment นะ ที โอ ที เอส Moment เนี่ย โอ เอ อาร์ ก็น่าจะมา หนึ่งร้อยสิบสาม นะในเกม เหมือนซอน ซอนก็ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับผม เออ ไอพวกตัว หนึ่งร้อยสิบสาม เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น ที โอ ที เอส Moment ตรงนี้นะ อ่ะ ขอเน้นย้ำนะว่านี่คือข้อมูลของ FIFA ภาคหลักนะครับผม โอ เอ อาร์ มันจะไม่เท่าภาคเราก็ไม่แปลกนะ ภาคของเรา โอ เอ อาร์ จะมากกว่านี้นะครับผม ไอ FIFA MOBILE เนี่ย อันนี้อ้างอิงข้อมูลเฉยๆ เพราะว่าลีกที่ผ่านๆมาเนี่ยมันก็ตามนี้มาเลยนะ ก็คือตาม FIFA ภาคหลักมาเลยนะ นักเตะที่จะเข้านะครับผม แล้วถ้าถามว่าพี่สนใจตัวไหนอะในนักเตะลีกนี้นะ ถ้าถามผมผมสนใจมาควินยอสอะ กับอาจจะเป็นเดวิดไหม ผมว่าเดวิดก็น่าสนใจนะ หลายๆร่างมากิจที่ผ่านๆมาก็ค่อนข้างเก่งนะครับผม อาจจะตัวเล็กไปสักหน่อยอะแต่ผมว่าเก่ง เออ อย่างน้อยน่าจะมาสองเท้าอะเหมือนกิจก่อนๆนะครับผม ส่วนเมสซี่เอ็มบัปเป้ไม่ต้องพูดถึงหรอก มันเก่งอยู่แล้วเนาะ เออ ถามว่าผมสนใจไหมก็สนใจแหละ แต่อาจจะรอดูราคารอดูตำแหน่งก่อนอีกทีนึง เออ ตำแหน่งเนี่ยอาจจะไม่เหมือนตามนี้นะ ลืมพูดไปเลย เออ ภาคเรากับภาคหลักเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะ ตำแหน่งตามที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับผม ก็ต้องรอดูว่าตำแหน่งจริงๆเข้ามาจะเป็นตำแหน่งอะไรนะครับ ส่วนสปอยตัวพรามเนี่ยยังไม่มีข้อมูลนะ ไม่เหมือนลีกที่แล้วเนาะ ลีกที่แล้วมีข้อมูลเป็นโดอ้วนมาล่วงหน้านะ ผมก็พูดได้ฟังในคลิปสปอยประมาณนี้เหมือนกันตอนนั้น แต่ลีกนี้ยังไม่มีข้อมูลนะ แต่ถ้าให้ผมเดานะ ผมว่ากุลลิตว่ะ เออ อันนี้คือผมเดาเลยนะ ขอวงเล็บไปตัวโตๆเลยนะว่าผมเดานะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ถ้ามีข้อมูลยังไงเดี๋ยวเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน เออ แต่เดาก็คงกุลลิตอะผมอยากให้มันมานะ ไม่ใช่อะไรหรอก เกือบลืมพูดถึงตัวขาประจำเลยนะ ที่ไม่มานะผมในลีกนี้นะครับ นั่นคือตัวอะไรทุกคน อ่า ผมมาเฉลยให้นะผม นั่นก็คือ ฮาคิมี่นั่นเองนะครับผม รอบนี้ไม่มานะ เออ ก็แปลกดีทำไมไม่มาก็ไม่รู้นะ ผลงานอะไรก็ดีใช่ไหม เออ แต่ดันไม่มาเฉย แสดงว่าไม่ได้รับคะแนนโหวตเยอะสักเท่าไหร่นะ คิดว่า ก็เลยไม่มานะรอบนี้ ก็ไม่มาแบบนี้ยังไงอะ ผมว่าร่างเก่าราคาอาจจะขึ้นอีกว่ะ เออ เพราะร่างใหม่ ที เอส ไม่มานะครับ ร่างเก่านะ ตอนนี้ราคาเป็นไงไปดูร่างเก่าดีร้อยสิบเนี่ย ดี วี ดี อาจจะราคาขึ้นอีกก็ไม่แน่นะ อันนี้ อันนี้ตอนนี้มันขึ้นจากอะไร จากแจกเงินเนาะถูกไหม อาจจะร่างใหม่ ที เอส ไม่มาอย่างเงี้ย ผมว่ามีสิทธินะที่มันอาจจะขึ้นไปได้อีก อาจจะก็ไม่รู้นะ ผมก็เดานะครับผมว่ามันอาจจะขึ้นอีกเพราะว่าไม่มา แต่มันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะ เออ ยังไงผมก็แค่เดานะครับผม ใครอยากเสี่ยงดวงไหม ลองซื้อมารอเก็งราคาดูไหมครับ <laughs> เออ แต่แล้วแต่คนนะ แล้วแต่คน ผมแค่พูดเล่นเฉยๆนะ ถ้าใครจะทำไม่ทำก็ แล้วแต่อยากวัดดวงไหม เออ ก็มีความเสี่ยงอะ แต่ถ้าอยากวัดดวงก็ลองดูนะ เออ ลองดูได้นะครับผม อย่างน้อยผมก็มาบอกให้ฟังแล้วแหละว่ามันไม่มานะ ฮาคิมี่เนี่ย รอบเนี้ยใน ที โอ ที เอส นะครับผม แต่เอาจริงๆ ฮาคิมี่ไม่มาเนี่ย ผมว่าก็น่าจะมี อาร์ บี ตัวอื่นนะ ที่มาในลีกเนี้ย อย่างครอสเนี่ย ใครจำมาได้ครอสเคยมาในกิจกรรม เค อาร์ แล้วนะครับผม ซึ่งแม่งโคตรเก่งเลย อ่ะ มันคือตัวนี้ อ่ะ เผื่อนึกกันไม่ออก เออ เดี๋ยวผมให้ดู โอ อาร์ รู้สึกจะร้อยสามมั้ง ถ้าจำไม่ผิด นี่นี่นี่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย รอบนี้มานะ เออ จากรูปที่ผมเปิดให้ดูอ่ะ เออ มานะครับ เป็นร่าง ที โอ ที เอส นะครับ อาจจะเก่งมากๆก็ไม่แน่ เออ ยังไงก็ อาจจะรอดูตัวนี้ก็ได้ เพราะน่าจะมา อาร์ บี ไม่ก็ อาร์ ดับเบิลยู บี อะไรผมคิดว่านะ สำหรับตัวนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับการสปอยก็เท่านี้แหละ ลีกต่อไปนะ ที่จะเข้าในพฤหัสไปศุกร์นี้นะครับ เออ Ligue หนึ่งนะครับผม ทีนี้มาอัปเดต ไอ ดี นี้หน่อยดีกว่า นิดหน่อยนะครับผม อ่ะ ตำแหน่งกองหน้าเนี่ย ตอนแรกผมลังเล อิมโมบิเล่เนาะ กับพวก prime หลายๆตัวถูกไหม ตอนนี้ผมตัดสินใจจะเล่นตัวนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูตัวอะไร นั่นก็คือ แฮร์รี่เคนนะครับผม ร้อยสิบเอ็ด อ่านี่ ผมว่าผมน่าจะซื้อตัวนี้มาเล่นนะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี รองนะครับผม เพราะว่าผมอยากเล่น อ่ะไม่ใช่อะไรหรอกเหตุผลนะ แล้วผมว่าเคนน่าจะเก่งกว่าอิโมอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก เออ น่าจะเล่นไม่ยากสองเท้าด้วย อิโมนี่ไม่ใช่อ่อนนะ แต่ว่ามันสี่ห้า แล้วก็พลังแฝง ถ้าเทียบกับแฮร์รี่เคนผม ผมว่าผมลองเล่นแฮร์รี่เคนดีกว่าวะ เออ หรือถ้าเป็นพวก prime ตัวอื่นเนี่ย พวกร้อยสิบเอ็ดอะไรพวกเนี้ย ร้อยสิบด้วยก็ตามเนี่ย หรือคันโตอะไรพวกเนี้ย มันก็เข้ามานานแล้วนะ เออ ผมเบื่อไม่ใช่อะไร ผมอยากเล่น ตัวใหม่ๆนะครับผม ผมเลยตัดสินใจที่จะเล่นแฮร์รี่เคนนะครับผม สำหรับ striker ไอ ดี นี้นะ เออ ไอ ดี รองเนี่ย แล้วก็เมื่อวานมันแจกตังค์นะ ผมก็ไปแลกเงินเพิ่มมาได้ประมาณ สามสิบ ล้านนะครับผม ก็ ไอ ดี เนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อะ แลกมาได้เท่านี้ก็บุญแล้วผมว่านะ ผมเห็นบางคนแลกเงินได้โคตรเยอะเลยนะ เออ สองสามร้อยล้านนี่ก็มีอ่ะ พวกเขาก็คงน่าจะมีอะไรเยอะกันนะผมว่า เห็นมีบางคนมาบอกไว้สามร้อยล้าน ไม่รู้จริงวะนะ เออ ไม่รู้เขาโม้หรือเปล่านะ อ่ะ แต่ถ้าจริงก็ยินดีด้วยครับ เออ รวยเลยอ่ะ จากคนไม่รวยกลายเป็นรวย บางคนจากไม่มีเงินกลายเป็นมีตังค์เลยนะ เออ ที่มันแจกตังค์นะครับผม ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยที่ตลาดราคามันจะขึ้นเนาะ ใครแลกเงินอะไรได้เท่าไหร่บ้างมาพูดคุยกันได้นะ เออ ผมอยากรู้นะว่าแลกเงินได้ กันประมาณเท่าไหร่นะครับ ไอ ดี เนี้ยผมได้ประมาณ สามสิบ ล้านหน่อยๆ ส่วน ไอ ดี หลักผมได้ประมาณได้แค่ประมาณ สามสิบ ล้านเอง เพราะว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู เพราะว่าผมเอา เออ แต้มที่มีนะ ไอ้ token rank อะไรนั่นน่ะ ไปสุ่ม ร้อยสิบเอ็ด นะครับผม เห็น ร้อยสิบเอ็ด หลายๆตัวแม่ง ราคาขึ้นไง เออเนี่ย ก็เลยสุ่ม ร้อยสิบเอ็ด เนี่ย ทะลึ่งบ้องไง อยากจะฉีกไง เออ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะผมสุ่มได้ตัวอะไรนะ ร้อยสิบเอ็ด นะ เงินก็มีให้แลกนะ ได้เงินด้วยทันทีนะ เสือกไม่แลกนะ อยากจะมาสุ่มนะ ห้าวไง ก็มาดูอะ ตัวนี้เลยครับที่ผมสุ่มได้นะครับผม ดูธงอะ ตัวอะไร ซี เอฟ เรียบร้อย ซานเชสนะครับผม เอาจริงๆได้ซานเชสมามันก็ขายไม่ยากหรอก แต่ว่าได้ตัวอื่นอะที่ราคาดีกว่านี้เยอะแยะเลยนะ ร้อยสิบเอ็ด ดันไม่ได้นะครับผม เออ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ผมมีเลยมี ร้อยสิบเอ็ด สองตัวเลยเนี่ย อ่ะไลท์อีกตัวหนึ่ง ซานเชสตัวหนึ่ง ผมอาจจะเก็บเพิ่มอีกตัวหนึ่งว่ะ เราไปสุ่มรุ่นร้อยสิบสองดีไหม อีกตัวหนึ่งร้อยสิบเอ็ด อาจจะเป็นโมดิตร้อยสิบเอ็ด อะไรเงี้ย เดี๋ยวดูก่อน หรือไม่ก็รอร้อยสิบสองตัวนะ ลีกนี้ วาเวเด้กับลีกต่อไปอะไรเงี้ย เออ เราค่อยไปสุ่มดีกว่า ร้อยสิบสอง อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันว่าผมจะได้ตัวอะไรนะ ผมว่าผมคงไม่ขายนะ สองตัวนี้ เก็บไว้ก่อน จริงๆแม่งขายไปเลยก็ได้นะ แต่อยากจะหาเรื่องเจ๊งไง เออ อยู่ดีๆไม่ชอบอยากจะเจ๊งนะครับผม ก็ลองวัดกันดูแล้วกัน เอาจริงๆ ร้อยสิบสอง ถ้าได้ตัวดีๆมันก็ไม่เจ๊งหรอกใช่ป่าวะ เช็คก่อน ร้อยสิบสอง ดีๆมันมีตัวอะไรไม่เจ๊งบ้างวะ เอาจริงๆก็มีฮาแลนด์ป่ะ เออ มีฮาแลนด์ มีโด อันเนี้ย โด ฮาแลนด์เนี่ยไม่เจ๊ง เดอะบอย หัวเราจริงๆแม่งโคตรเสี่ยงเลยว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งอย่างเสี่ยงเลยอะมาลดินี่โดอ้วนเนี่ยไม่เจ๊ง โอ้โหแต่ตัวเจ๊งบานเลยนะเนี่ยอ่ะตัวนี้ก็ไม่เจ๊ง ที่เหลือแม่งเจ๊งแทบหมดเลยเนี่ยพรามพวกอะไรพวกเนี้ย เราร้อยสิบสองหลายๆตัวนี้แม่งก็เจ๊งทั้งนั้นเลยเนี่ย พวกนี้ก็เจ๊งนะ <laughs> เออ เอาไงดีวะ <laughs> เอางี้ดีกว่า ผมอาจจะสุ่มวันนี้เลยดีกว่า แต่ไปสุ่มใน live stream นะผมวันนี้ ดีไหมร้อยสิบสอง เออ ลองไปลุ้นกันพร้อมๆกันใน stream ดีกว่า ผมว่าสุ่มแม่งเลยเฮียจะจะจบๆไม่ต้องคาใจนะ เดี๋ยวไปซื้อร้อยสิบเอ็ดเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้ มีเงินอยู่สี่ร้อยล้านอะ ร้อยสิบเอ็ดอีกตัวหนึ่งแม่งสามสิบล้านเอง ขี้เกียจรอแล้ว เจอกันใน live stream แล้วกันนะครับผม ผมสุ่มให้ดูเลยแล้วกัน เอาจริงๆ ถึงผมไม่สุ่มรอบนี้เดี๋ยวก็มีคนยุให้ผมสุ่มอยู่ดีอะ เออ จบๆไปภายในวันนี้แหละ ยังไงคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับ FIFA Mobile นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม โดเนทนะครับ หรือไม่ก็ Super Thanks ก็ได้นะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม การกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับ ไว้เจอกันใน stream เย็นนี้แล้วกัน จะสุ่มร้อยสิบสองนะ เออ หรือเจอกันในคลิปหน้าก็ได้นะครับผม วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ